สวัสดีครับเพื่อนๆชาวเกมเมอร์ทุกคนกลับมาพบกับผมอีกแล้ว MG Big คนเดิม และวันนี้เราก็จะมารีวิวเกมที่สร้างโดยฝีมือคนไทยกัน ซึ่งชื่อของเกมนี้ก็คือ Symphonic Puzzle หรือบทเพลงปีศาจนั่นเอง เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าเกมนี้มีอะไรน่าสนใจบ้าง ถ้าพร้อมแล้วก็ไปดูกันเลย โดยที่เรื่องราวของ Symphonic Puzzle นั้นเกิดขึ้นที่อาณาจักรแห่งเสียงดนตรีที่มีชื่อว่าออส ผู้คนในอาณาจักรแห่งออสนั้นรักเสียงดนตรีมาก หรือกล่าวอีกอย่างหนึ่งก็คือดนตรีนั้นเปรียบเสมือนดังลมหายใจของผู้คนเลยทีเดียว แต่แล้วอยู่มาวันหนึ่งบทเพลงต้องสาปก็ได้ถูกบรรเลงขึ้น ดังก้องกังวานไปทั่วราชอาณาจักร บทเพลงต้องสาปนั้นได้ปลดปล่อย Phantom Key ออกมา Phantom Key ปีศาจที่เกลียดเสียงดนตรียิ่งกว่าสิ่งใด เหล่านักดนตรีทั้งอาณาจักรได้ถูกผนึกลงการ์ดแทน Phantom Key ที่ได้หลุดออกมา เวลาแห่งความสุข เวลาแห่งเสียงดนตรีได้จบลงแล้ว คำสาปนั้นกลืนกินทั่วทั้งอาณาจักร เงียบสงัด ไร้ซึ่งเสียงใดๆ แต่ทว่าท่ามกลางความมืดมิดนั้น ยังมีแสงความหวัง สิ่งที่ทำให้พวกเรายังมีความหวังอยู่ โทน ผนึกศักดิ์สิทธิ์ สิ่งเดียวที่สามารถสยบเหล่า Phantom Key ได้ ออสนั้นเฝ้ารอคอย รอคอยผู้ที่จะมาปลดปล่อยให้หลุดพ้นจากคำสาปอันเลวร้ายนี้ และเขาคนนั้นก็ได้มายืนอยู่ตรงหน้าผมแล้ว ใช่แล้ว คุณไงล่ะ และนี่ก็คือ Symphonic Puzzle บทเพลงปีศาจ พร้อมจะผจญภัยกันหรือยัง ถ้าพร้อมแล้วก็โหลดมาเล่นกันได้เลยสำหรับลิงก์โหลดก็อยู่ด้านใต้คลิปนะ เดี๋ยวผมวางไว้ให้ <laughs> โอ้ยกล่าวมาซะนานเนื้อเรื่องนี่เข้มข้นเหลือเกิน อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูระบบการเล่นมั่งสำหรับ Symphonic Puzzle นะผมก็จะเป็นเกมแนวพวกPuzzle RPG โดยที่ฉากต่อสู้นั้นเราก็ให้เรียงลูกแก้ว สีต่างๆให้ครบ 3 ลูก มันก็จะทำการโจมตีตามตัวละครที่เราได้ตั้งค่าไว้ที่เราเอาร่วมเข้าทีมนั่นเอง โอเคเนาะแล้วก็เวลาเราเรียงกันเป็น combo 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 พลังโจมตีเราก็จะสูงขึ้นคูณไปเรื่อยๆคูณไปเรื่อยๆทำให้ damage เราอ่ะมันแรงขึ้น และตัวละครที่เรานำมาร่วมทีมเว้ย มันก็มีท่าไม้ตายที่ต่างกัน ค่า status ที่ต่างกันอยู่ที่ว่าคุณเอาตัวไหนมาใส่ในทีมให้ทำให้ทีมคุณเก่งขึ้น และคุณสามารถอัปเกรดตัวละครให้มีเลเวลสูงขึ้นเพื่อที่จะพัฒนาทีมคุณได้ ส่วนในเรื่องตัวละครในเกมก็ไม่ต้องกลัวว่ามันจะน้อยนะ เพราะมันหลากหลายมากๆเลย ซึ่งคุณสามารถหาตัวละครพวกนี้ได้จากการเปิดการ์ด และตัวละครพวกนี้ก็ยังดีไซน์ออกมาได้อย่างสวยงามอีกด้วยโดยที่นักดนตรีที่เราจะได้มามันจะแบ่งเป็น 4 แนว จะมีดนตรีคันทรีคลาสสิกแจ๊สแล้วก็ร็อก ซึ่งแต่ละสายมันก็จะชนะทางแพ้ทางต่างกันไปทำให้เราสามารถจัดทีมได้หลากหลายแบบตามสไตล์ที่เราต้องการได้ และในตัวเกมมันก็ยังมีโหมด featuring ที่จะให้คุณสามารถไปยืมนักดนตรีของเพื่อนมาร่วมทีมกับเราชั่วคราวได้ ซึ่งนักดนตรีที่เราไปยืมมาเนี่ยมันจะช่วยบวกค่า stat ต่างๆ ให้เราอะสูงมาก ทำให้เราผ่าน dungeon ยากๆได้ง่ายขึ้นเลยทีเดียว แต่ถึงแม้คุณเป็นผู้เล่นใหม่เว้ยแล้วยังไม่มีเพื่อนใช่ไหม ระบบมันก็จะสุ่มเพื่อนมาให้เลย เวลาจบแมตช์นั้นๆเสร็จ คุณก็สามารถขอเขาคนนั้นที่คุณยืมมาเป็นเพื่อนได้ เจ๋งดีใช่ไหมล่ะ และในระหว่างที่คุณเล่นไปเว้ย เนื่องจากไอ้เกมนี้มันเป็นเกมที่คนไทยทำ ทำให้มุกต่างๆ ที่ตัวละครเขาคุยกันน่ะ อาจจะเป็นมุกไทยบ้างทำให้คุณเข้าใจทำให้คุณอินกับเกมได้มากขึ้น ลองไปดูมุกเขาได้อย่างเช่นนี่เดี๋ยวให้ตัวอย่างดู และที่ผมพูดมาทั้งหมดตลอดทั้งคลิปเนี่ย มันก็เป็นเพียงแค่เศษส่วนหนึ่งของเกมนี้เท่านั้นเอง ใครอยากรู้ว่าเฮ้ยมันดียังไง มันเล่นแล้วมันสนุกจริงไหม มันน่าติดตามหรือเปล่า ลองดูได้ และผมขอการันตีแล้วว่าเกมนี้ดีจริงๆ และทั้งหมดนี้ก็คือ Symphonic Puzzle อีกหนึ่งเกมของคนไทยที่คุณควรมีติดไว้ในเครื่อง สำหรับวันนี้ก็ คงได้เวลาแล้วแหละ จนกว่าจะพบกันใหม่คลิปหน้าถ้ามี บ๊ายบาย